ครับผมสวัสดีครับผมนะครับเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับเจ้าหน้าที่บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ร้าน LG เคมีเกษตรนะครับผมบ้านดอนศิลานะครับตำบลดอนศิลานะครับอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้ก็ มาอยู่ที่ร้านแล้วก็ตอนนี้ทางร้าน LG เคมีเกษตรกำลังจะเอาปุ๋ยในเลยนะครับปุ๋ยหมอยางนะครับตรามาเงานะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่ากำลังฮอตมากๆเลยนะครับสำหรับพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ หน้าแล้งละหน้าร้อนละแล้วก็เดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนพฤษภานะครับพฤษภาคมแล้วก็เดี๋ยวจะฝนตกละนะครับ ก็ตอนนี้คือได้เตรียมปุ๋ยยางพารานะครับ ไว้สำหรับรองรับนะครับ การใช้ปุ๋ยยางพารานะครับ เมื่อเข้าหน้าฝนนะครับ ก็วันนี้นะครับหมอยางนะครับ ตามาเงานะครับ สูตร 10-6-10 นะครับสำหรับเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยยางนะครับ สูตรนี้ก็จะเหมาะสมกับพื้นที่ที่ปลูกยางนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าปุ๋ยสูตร 16-10 เนี่ยมีทั้งสูตรถ้าหลักเนาะคือพอดีเลยนะครับ มีตัวหน้าเยอะนะครับเร่งต้นแล้วก็ตัวท้ายเยอะก็คือเพิ่มปริมาณน้ำยางนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าตัวหมอยางตามมะเงาเนี่ยมีจุดเด่นคือว่าจะมีตัวธาตุอาหารรองเพิ่มกันมาด้วยนะครับแมกนีเซียมแคลเซียมกำมะถันนะครับ ช่วยให้เปอร์เซ็นต์น้ำยางเนี่ยดีขึ้นอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีส่วนของกรดซิลิคอนนะครับของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ 23% นะครับช่วยที่จะทำให้เนื้อเยื่อหรือว่าเซลล์ต่างๆของยางพาราเนี่ยคือกรีดนิ่มกรีดง่ายแล้วก็ลดปัญหาเรื่องหน้ายางตานิ่งได้อย่างดีเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ไปส่งกันหลายเที่ยวหลายที่เลยนะครับ วันนี้ก็ อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ อีกหลายสิบลูกเลยนะครับ วันนี้ก็ส่งกันเยอะมากเลยนะครับ ก็เกษตรกรปลูกยางพารานะครับ ก็มั่นใจได้เลยนะครับปุ๋ยยางพาราหมอยางเนี่ยเราขายในพื้นที่จังหวัดเชียงรายมาหลายสิบปีเลยนะครับ ซึ่งเกษตรกร ต่างมั่นใจเลยว่าถ้าใช้ปุ๋ยหมอยางแล้วเนี่ย สภาพดินดีนะครับ ดินไม่แข็งกระด้างแน่นอนนะครับ มีมูลไส้เดือนเกิดขึ้นนะครับ เมื่อมีมูลไส้เดือนเนี่ยรากยางก็จะชอนไชได้ง่ายนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีนะครับ แล้วก็มีจุลินทรีย์ต่างๆอีกประมาณ8กลุ่มนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เรื่องของต้นยางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใบนะครับ เรื่องลำต้น เรื่องท่อน้ำท่อน้ำยางนะครับ แล้วก็หน้ายางที่กรีดเนี่ยก็คือ เซลล์ทุกส่วนของพืชเนี่ยคือของยางพาราเนี่ยก็คือดีแน่นอนสมบูรณ์แน่นอนนะครับ เพราะว่าธาตุอาหารเนี่ยไม่มีใช่มีเพียงแค่ธาตุอาหารหลักนะครับ ซึ่งธาตุอาหารหลักอย่างเดียวเนี่ยก็จะทำให้
บนรถสีส้มเลยรถ
อาจจะทำให้เปลือกแข็งนะกรีดยากดินเมื่อได้แล้วตัวเคมีเยอะๆเนี่ยก็อาจจะเป็นดินเป็นกรดแล้วก็ดินแข็งกระด้างได้นะครับ แต่ว่าหมอยางเนี่ยมีทั้งจุลินทรีย์
บนรถสีส้มนี่เหรอ
มีทั้งตัวธาตุอาหารรอง มีทั้งกรดซิลิคอน มั่นใจได้เลยนะครับ มีเป็นปุ๋ยยางที่มีคุณภาพแน่นอนนะครับก็
ครบสามด้านหลังอห้า
ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน LG เคมีเกษตรนะครับวันนี้ก็คุณเลนะครับสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ ส่งหลายที่เลยเนาะ
ครับวันนี้ส่งสามสี่ที่ครับ
นะครับ นี่ก็จะมีทีมงานช่วยกันยกนะครับ ก็ นะครับ ก็เตรียมไปส่งอีกรอบนึงทั้งเช้าทั้งบ่าย
ลูกนี้ลูกครับแล้วกัน
นะครับ นี่ก็จะเป็นปุ๋ยยางปุ๋ยยางจริงๆก็จะมีหลายส่วนที่จำหน่ายอยู่นะครับ แต่ว่าจะมีส่วน ตั้งแต่หมอยางสูตร10+10นะครับหมอยางธาตุอาหารรอง
สองสาม
ธาตุอาหารเสริมนะครับ
ห้า
แล้วก็จะมีส่วนของ
จริงลูกนี้มันต้องหกลูกนั้นใช่ไหม
ปุ๋ยยางที่เป็นสูตร 939 นะครับ ซึ่งกลุ่มพวกนี้สามารถใช้ในยางพาราได้หมดเลยนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพดินสภาพสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการแนะนำวิธีการใช้ต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มนี้อีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำเลหน่อยครับผม เป็นไงบ้างขายปุ๋ยยาง
ขายดีครับผมขายดีมากครับผม
ขายง่ายเนาะขายง่ายเพราะว่าเกิดจากที่เกษตรกรใช้แล้วก็ มั่นใจนะครับ เราไปขายก็ร้านค้าที่เอาไปขายก็ขายออกได้ง่ายแนะนำได้ง่ายเพราะว่าเป็นปุ๋ยยางโดยตรง
ใช่ครับใช่ใช่
ครับผม
ตอบโจทย์เรื่องยางพาราได้ดีมากครับไม่ว่าเรื่องของ เปลือกยางน้ำยางนะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตของต้นยาง การผลัดใบของต้นยางนะครับช่วยให้ ยางเราไม่โทรมนะครับน้ำยางเยอะเปลือกนิ่มกรีดง่าย
ครับ
ต้านทานโรคครับผม
การผลัดใบมันแตกต่างกันยังไงครับตอนนี้คือต่างสวนทั่วไปกับสวนที่ใช้บ่อยางครับ
ถ้าสวนทั่วไปนะครับช่วงนี้ในสภาวะที่อากาศเปลี่ยนช่วงนะครับในช่วงระหว่างฤดูเปลี่ยนฤดูหนาวเป็นฤดูแล้งเนี่ยครับถ้าเกิดมีฝนมาจะเป็นโรคราแป้ง ซึ่งจะเกิด ทั่วไปอยู่แล้วในทางภาคเหนือนะครับแต่ถ้าแปลงไหนที่ใช้หมอยางเนี่ยครับ
ครับ
ที่จะไปดูสวนมาเนี่ย <coughs> เรื่องราแป้งมันจะน้อยลง
ครับ
เรื่องราแป้งจะน้อย
คือลาแป้งนี่โทษของลาแป้งก็คือถ้าเป็นลาแป้งแล้วเนี่ยใบอ่อนมันจะร่วง
ใช่ครับใช่
เพราะว่าตอนที่ผ่านมาเนี่ยประมาณเดือนกุมภาเนาะฝนตกนะครับฝนตกทำให้ใบเนี่ย ต้นยางเนี่ยเกิดใบออกมาใบอ่อนออกมานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ คือใบเนี่ยไม่มีปุ๋ย มันทำให้ใบตัวนั้นเช่นนั้นอ่อนมาแล้วก็โดนลาแป้งเข้าทำลาย
ใช่ครับอ่อน
นะครับ แล้วก็ใบไม่แก่เนาะ
มันอ่อนแอต่
ต่อโรคเลย
อโรคครับ
นะครับ แล้วก็แต่ว่าการที่ทำให้ยางผลัดใบช้าหรือว่าผลัดใบ
เพราะว่าตัวหมอยางเนี่ยครับนอกจากมีเคมีธาตุหลักนะครับมันก็มีตัวรองเสริมเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งจำเป็นมากสำหรับยางพารา
ครับ
พวกแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเนี่ยครับ
ครับ
ช่วยให้ ตัวต้นยางเนี่ยมีความแข็งแรง
ครับ
ต้านทานโรคนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มของเปอร์เซ็นต์น้ำยาง
ครับ เสริมด้วยตัวกรดซิลิคอนเนาะที่ทำให้เนื้อเยื่อทุกส่วนเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงหมดเลย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
นะไม่ว่าเป็นเนื้อเยื่อส่วนของใบเนื้อเยื่อส่วนของลำต้นเนื้อเยื่อของท่ออาหารต่างๆท่อน้ำยางต่างๆแล้วก็เนื้อเยื่อของส่วนของระบบราก
ครับแล้วก็โครงสร้างดินก็ดีขึ้นด้วย
ครับ ครับ
จากที่ ยางไม่เคยไหลใส่หมอยางปุ๊บโครงสร้างดินดีขึ้นรากยางหาในดีขึ้น
ครับ ครับ
เพิ่มรากฝอยในการหาอาหาร
ครับ
นะครับทำให้ลดการตายนึ่งโครงสร้างต้นยางดีขึ้น
ครับ ครับ
ก็ช่วยให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นครับผม
ทีนี้เราก็ถือว่ามั่นใจเนาะมั่นใจทั้งในส่วนของ
ใช่ครับ
สวนเจ้าของสวนเองนะครับคุณเลก็จะมีสวนยางอยู่หลายร้อยเหมือนหลายร้อยไร่เหมือนกันคือใช้มาตลอดใช้จน
ใช่ครับใช่ใช่
เอาหมอยางมาขาย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็แนะนำต่อให้กับสมาชิกอื่นๆเพราะเรามาเอามาจำหน่ายแล้วเนาะ
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
พอเห็นในสวนเราใช้
ครับ
หมอยางปุ๊บผลผลิตเราดีขึ้นสวนข้างๆก็จะเริ่ม
ครับ
หันกลับมาใช้
นี่
หมอยางเหมือนกันครับผม
นะครับก็เดี๋ยวก็ทางผมแล้วก็ทางร้าน LG ทางคุณเลก็จะลุยสวนเพื่อจะเจาะข้อมูลที่เกษตรกรเอาไปใช้นะครับเพราะว่าใช้แล้วมันดีจริงหรือเปล่าดียังไงนะครับก็จะให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าปุ๋ยหมอยางตามมาเงาเนี่ยคือเป็นปุ๋ยของสลับยางโดยตรงแน่นอนนะครับวันนี้ผมเด่นวิยุทธ์ พักดีก็ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังนะครับผม
ไกลเอา
มีโอกาสจะทำคลิปดีๆอีกนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาคันนี้ไปไว้เอามอเตอร์มา